ครับผมขอต้อนรับนักศึกษาใหม่ทุกคน เข้าสู่มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ของเราด้วยความยินดียิ่ง มหาวิทยาลัยของเรามุ่งเน้นเป็นสถาบันทางวิชาการ ที่ให้ความรู้และความชำนาญ ในการปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพและวิชาชีพชั้นสูง ให้สมกับปรัชญาของมหาวิทยาลัยที่ว่า ความรู้สร้างคุณค่าภูมิปัญญาสร้างสังคม และมีนโยบายเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น บนฐานความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ สังคมศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมอันดับหนึ่งของประเทศ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ รูปแบบการเรียนการสอนของเรา เน้นถึงปฏิสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์และนักศึกษา การเรียนรู้ที่เชื่อมโยงระหว่างนักศึกษาสถานประกอบการชุมชน และบริบทการเปลี่ยนแปลงของโลก การส่งเสริมนักศึกษาให้ได้เต็มความศักยภาพของเขาและการประเมินผลเพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ของนักศึกษา เรามุ่งหวังให้นักศึกษาทุกคน ประสบความสำเร็จในการศึกษา ทั้งความรู้ทางวิชาการ มีทักษะในการประกอบอาชีพและมีคุณธรรม เพื่อให้เป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพ ตามอัตลักษณ์บัณฑิตที่ว่า อดทนสู้งานเชี่ยวชาญวิชาชีพ ในปัจจุบัน นักศึกษาอยู่ในช่วงของ New Normal หลายสิ่งเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เช่น การเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัล Digital Transformation พฤติกรรมของมนุษย์ ซึ่งเรียกว่า Human Behavior การทำงานหรือที่เรียกกันเรียนเรียนกันที่บ้าน เรียกว่า Work from Home และความเชื่อที่มีผลต่อพฤติกรรม เรียกว่า Mindset ดังนั้นนักศึกษาทุกคน ต้องเตรียมความพร้อมเพื่อพัฒนาตนเอง ให้มีทักษะที่สำคัญในการใช้ชีวิตและทำงานในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้แก่ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม ทักษะสารสนเทศ สื่อเทคโนโลยี และทักษะชีวิตและอาชีพ ท้ายที่สุดนี้ ผมขอให้นักศึกษาใหม่ทุกคน มีความสุข มีความมุ่งมั่นในการฝ่าฟันปัญหาอุปสรรค เป็นผู้ขยันหมั่นเพียร และมีความอดทน ผมขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จตามที่มุ่งหวัง สร้างความภาคภูมิใจให้พ่อแม่ ครูอาจารย์และตนเอง ตลอดระยะเวลาที่ศึกษาอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์แห่งนี้